เส้นทางของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียน จุดกำเนิดของมนุษยชาติอยู่ในทวีปแอฟริกาเมื่อกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านปีก่อน มนุษย์สายพันธุ์โฮโมอิเร็กตัสได้กระจายขยายพันธุ์จากที่นั่นไปยังทวีปยุโรปและเอเชีย มนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนส์หรือที่เรียกว่ามนุษย์ปัจจุบัน ถือกำเนิดจากสายพันธุ์ดังกล่าวที่เป็นบรรพบุรุษของเรา แต่ก็ยังเกิดสายพันธุ์อื่น ๆ อีก เช่น มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและมนุษย์เดนิโซวา การพัฒนาการของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนส์เริ่มขึ้นประมาณ สามแสน ปีก่อนในทวีปแอฟริกา คุณลักษณะเฉพาะของมนุษย์ปัจจุบันเกิดขึ้นตามที่ต่างๆ ในทวีป โดยไม่ได้มีการติดต่อสัมพันธ์กัน โดยมนุษย์เริ่มเข้าหากันในช่วงวิวัฒนาการที่ยาวนานกว่าหลายพันปี โดยมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนได้เดินทางออกจากทวีปแอฟริกา ไปตั้งรกรากตามที่ต่างๆ ทั่วโลกเป็นช่วงๆ และก็ได้พบกับมนุษย์สายพันธุ์อื่นๆ ที่เก่าแก่กว่าในระหว่างการย้ายถิ่นฐาน แต่มนุษย์ปัจจุบันก็อยู่รอดมาได้ โดยน่าจะมีสาเหตุมาจากความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการปรับตัว นั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกในปัจจุบันล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนส์ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปก็ตาม การเดินหลังตรง Homo erectus แปลว่า มนุษย์หลังตรง การเดินหลังตรงเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งตามสถานที่แตกต่างกันออกไป ข้อดีทางวิวัฒนาการที่สำคัญของรูปแบบการเคลื่อนที่ดังกล่าว อยู่ที่การใช้ชีวิตในทุ่งหญ้าสะวันนา เพราะเป็นที่ที่การวิ่งสำคัญกว่าการปีนป่าย และเวลาที่หัวโผล่ออกมาเหนือทุ่งหญ้า เราก็จะสามารถสังเกตเห็นสัตว์นักล่าได้ทันท่วงที Homo erectus หรือที่ต่อมาเป็นมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียน เป็นสายพันธุ์ที่เชี่ยวชาญด้านการวิ่งระยะไกล ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการล่าสัตว์ เป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีขนหนาปกคลุมอีกต่อไป ทำให้ความร้อนในร่างกายไม่เพิ่มขึ้นสูงจนเกินไปเวลาวิ่ง มนุษย์ยุคแรกที่กินเนื้อและไขมันสัตว์เยอะ จะถือเป็นนักล่าที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งทำให้สมองเราสามารถพัฒนาต่อไปได้ เพราะต้องใช้พลังงานปริมาณมากสำหรับการพัฒนาดังกล่าว